บายใจอิหยัง มีเรื่องกลุ้มใจอิหยังเนาะจ้าเนาะ หาเวลาพักผ่อนแหน่เด้อพักผ่อนนี่ครูบาอาจารย์ให้เจ้าไปพักผ่อนอยู่ธรรมชาติเนาะจ้าเนาะอาจสิอยู่ป่าอยู่หม้องใดก็ได้ที่เจ้ามักไปอะจ้าอาจสิอยู่ในสวนหรือว่าอาจสิอยู่อาจสิปฏิบัติธรรมนำเนาะจ้าเพราะว่ายกมือขึ้นจั่งซี้ช่วงนี้อาจสินิ่งๆเนาะจ้าเนาะการงานนิ่งบ่ช่วงนี้หรือว่ามีเรื่องบ่สบายใจเนาะจ้าเนาะก็ครูบาอาจารย์ก็อยากให้เจ้าทำวัตรสวดมนต์เนาะจ้าเนาะศาสนาพุทธเราก็ได้ศาสนาอื่นก็เพิ่นก็เฮ็ดของเพิ่นนั่นล่ะเนาะจ้าเนาะแต่ละศาสนาบ่คือกัน ศาสนาพุทธเราก็ทำวัตรนี่จ้าอยู่แบบนิ่งๆอยากอยู่นิ่งๆอยากนอนนิ่งๆเนาะจ้าเนาะแบบ คือครูบาอาจารย์อยากให้เจ้าพักผ่อนแหมจ้ารู้สึกแบบนั้น Eight of Wands หนึ่งไม้เท้าเป็นการเริ่มต้น เป็นการเริ่มต้น สิเริ่มต้นเฮ็ดอิหยังน้อจ้านี่การเริ่มต้น Knight of Swords เก้าดาบการเริ่มต้นเฮ็ดงานใหม่ๆบ่จ้ามีผู้ใดน้อจ้าได้เริ่มต้นเฮ็ดเรื่องงานการงานของเจ้าใหม่ๆที่เจ้ากำลังสิเฮ็ดอยู่ตอนนี้ แต่ว่ารู้สึกว่าเจ้าบ่มีกำลังใจบ่จ้าเจ้าบ่มีกำลังใจบ่มีไฟแหมบ่มีกำลังใจบ่มีไฟสิเริ่มต้นเฮ็ดอิหยังใหม่ๆแหมจ้าเห็นบ่มีผู้ใดบ่นี่รู้สึกว่าอยากพักผ่อนแหมจ้าแล้วก็บ่มีกำลังใจ ผิดหวังเรื่องหยังน้อนี่คือสิกระทบเรื่องการงานของเจ้านำเจ้าสิเริ่มต้นเฮ็ดอิหยังใหม่ๆเจ้าก็ต้องบอกว่าเจ้าบ่มีกำลังใจสิเฮ็ดแหมบ่มีไฟในการเฮ็ดเลยนี่แม้กระทั่งจิตวิญญาณเจ้านี่แบบ มันแบบรู้สึกว่ามันบ่มีไฟแหมเจ้าต้องพักผ่อนเด้อจ้าเด้อพักผ่อนสวดมนต์เจริญภาวนาทำวัตรหนูรู้สึกจั่งซั้นรู้สึกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้เจ้าพักผ่อนแล้วก็อยากให้เจ้าปฏิบัติกลับมาปฏิบัติเด้อจ้าเด้อเอาจั่งซี้เลยมันแวบขึ้นมาให้เจ้ากลับมาปฏิบัติทำวัตรเด้อช่วงนี้นั่นเพราะว่าเจ้าบ่มีไฟในการสิสู้ชีวิตเลยรู้สึกจั่งซั้นเนี่ยหนูจับพลังงานได้แบบนี้ ชาวราศีเมษสิงห์ธนูเนาะจ้าเนาะนี่ ไฟเม็ด เมทัลนี่ธาตุไฟนี่ มีเรื่องกลุ้มใจ บ่อยากเฮ็ดอิหยังเลย เก้าไม้เท้ามันก็ปวดหัวอยากนอนอย่างเดียว โอ้ เรื่องความรัก รักสามเศร้าบ่จ้า อาจสิเป็นชายหญิงเข้ามาเนาะจ้าเนาะ เพราะว่ามันรู้สึกว่าคนชาวธาตุลมนี่สิแรงเด้อจ้าชาวธาตุลม มิถุนหรือเมถุนนั่นล่ะจ้า ตุลกุมเนี่ย เจ้าประสบปัญหาเรื่องความรักจ้า เห็นบ่ไพ่สามดาบขึ้น